มาเริ่มที่บทความแรกเลยแล้วกันนะคะ ที่หยิบมานี้เป็นบทความจากข้อสอบชุดที่1นะคะ เรื่องภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังภัยใกล้ตัวที่คนไทยควรทราบนะคะ อันนี้ก็เป็นบทความที่มีน้องๆหลายคนสงสัยแล้วก็ถามกันมามาดูว่าวิธีการทำยังไง แล้วก็ตรงไหนที่เป็นจุดที่หลอกตรงไหนที่เราจะต้องระวังนะคะ เวลาได้ข้อสอบมานะคะ มันก็บางทีเขาใจดีมีหัวข้อให้มีหัวเรื่องให้ อันนี้ง่ายเราสามารถที่จะ รู้เลยว่า main idea เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่บางทีข้อสอบไม่ได้บอกมาให้ อันนี้น้องไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะหา main idea หรือว่า ใจความสำคัญได้ เมื่อน้องได้ข้อสอบมานะคะ เรื่องภาวะไวรัสตับอักเสบบีน้องอ่านคร่าวๆก่อน สแกน1รอบนะคะว่ามีบทความ ยาวไหมมีกี่ย่อหน้า แล้วก็คำที่ต้องเอามาเชื่อมโยง เราสามารถที่จะเปิดจากตารางได้นะคะ จะมีตารางให้ แล้วก็มีหมายเลขให้ เมื่อน้องได้ข้อสอบได้ตาราง เราอ่านจบสักรอบนึงคร่าวๆแล้ว เราพยายามมาไฮไลท์หรือว่าขีดเส้นใต้ ดูว่าคำไหนที่เราจะต้องเอามาเชื่อมโยงกัน มาเริ่มกันเลย บทความนี้เนี่ยเขาใจดีเนาะมีหัวเรื่องให้นะคะ แล้วก็หัวเรื่องเนี่ยก็คือเอาเป็นคำแรกด้วย ก็คือคำว่าภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังเราก็เขียนเลยภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังนะคะทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็ง แล้วก็มะเร็งเซลล์ตับในที่สุด ซึ่งตรงเนี้ยอยู่ในย่อหน้าแรกหมดเลย ถ้าน้องดูตาม แต่ว่าเวลามาเชื่อมโยงเนี่ยถามว่ามันเป็นการขยายความอะเนาะที่ใช้เครื่องหมายส่วนของเส้นตรง หรือเป็นลำดับก่อนหลังที่ทำให้เกิดขึ้น คือมีคำว่าทำให้เกิดก็จริงนะคะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าน้องทำความเข้าใจแล้วก็คือมันเป็น เมื่อเป็นภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรัง ต่อมาก็คือเกิดตับอักเสบเรื้อรัง หลังจากพอเป็นตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็จะกลายเป็นตับแข็ง และสุดท้ายก็คือจะเป็นมะเร็งเซลล์ตับในที่สุด ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นลำดับที่เกิดก่อนหลัง ดังนั้นเวลาเชื่อมนะคะ ภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังพอติดเชื้อนี่และก็เป็น ตับอักเสบเรื้อรัง หลังจากนั้นถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นตับแข็ง ถัดมาอีกสุดท้ายก็คือเป็น มะเร็งเซลล์ตับ อันนี้ก็คือเป็นลำดับที่เกิดถัดมาเรื่อยๆนะคะมาดูคำถัดไปจากบทความเนาะ ที่ไฮไลท์ก็คือ นอกจากนี้นะคะเชื้อไวรัสดังกล่าวยังสามารถแพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่นได้ ซึ่ง เป็นส่วนอะไรเอ่ยส่วนขยายเนาะแล้วเขาก็อธิบายอีก ทำนองเดียวกับ HIV เลยนะคะแพร่ยังไงเขาก็บอกว่าเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดสารคัดหลั่งการใช้เข็มและสิ่งของมีคมร่วมกันการมีเพศสัมพันธ์เนาะโดยที่ไม่มีการป้องกันตลอดจนการได้รับถ่ายเลือด พวกนี้ก็คือเป็นส่วนขยาย ค่อยๆทำแล้วกัน ส่วนขยายแรกก็คือ ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปยังบุคคลอื่นได้พี่ขอเขียนย่อแล้วกันเนาะ เชื้อไวรัส นะ แพร่ไป บุคคลอื่น ได้ แพร่ยังไงนะก็มีทั้งหมด3ทางเลยนะคะก็คือการใช้เข็มมีของมีคมเนาะ เขียนย่อแล้วกัน นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ทางการมีเพศสัมพันธ์ และอีกทางหนึ่งก็คือการถ่ายเลือดเนาะ การรับถ่ายเลือด อันนี้คือเป็นส่วนขยาย นะคะว่ามันแพร่ไปยังบุคคลอื่นเนี่ยนะคะไปยังไง อันนี้ก็คือหมดแล้วนะคะข้อความในย่อหน้าที่1ที่เอามาเชื่อมมาดู ย่อหน้าที่2และไม่มีคำที่ต้องไฮไลท์เลยเราก็ข้ามไปมาดูย่อหน้าที่3ทั้งนี้เราสามารถตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะคะโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะค้นหาแอนติเจนของไวรัสตับอักเสบบีพูดง่ายๆก็คือมันเป็นส่วนขยายเนาะว่าไอภาวะติดไวรัสตับอักเสบเนี่ยจะรู้ได้ไงก็คือสามารถตรวจเชื้อ นะไวรัสตับอักเสบได้ ดังนั้นก็คือพี่ขอย่อเหมือนกัน ก็เป็นคำขยาย ตรวจเชื้อ เนาะไวรัสตับอักเสบบี ตรวจยังไง ก็คือตรวจจากแอนติเจนของไวรัสตับอักเสบบีก็ ขยายว่ามันตรวจเชื้อโดย ตรวจ แอนติเจนเนาะเขียนย่อเหมือนกัน นี่ก็คือเป็นส่วนขยายตามมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือหมดละย่อหน้าที่3มาดูย่อหน้าที่4คำที่ต้องมาเชื่อมก็คือ เขาบอกว่าเนี่ยข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้มีภาวะไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังควรปฏิบัติตนดังนี้ แล้วก็มี1 2 3แสดงว่าเป็นยังไง คนทั่วไปสามารถปฏิบัติแล้วมันหายไหมไม่ใช่นะอันนี้เป็นจุดหลอกคือตีความได้ว่าคนที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีถ้าเป็นแล้วจะต้องปฏิบัติตัวยังไง1 2 3ซึ่งหมายความว่ามันเป็นลำดับที่เกิดถัดมาเนาะก็คือพอติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีแล้วนะคะน้องก็จะต้อง งดดื่มเหล้าและสารประเภทแอลกอฮอล์แสดงว่าเป็นสิ่งที่เกิดตามมาต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายลูกศรนะคะ งดดื่มเหล้าแล้วก็แอลกอฮอล์ ก็ย่อ ข้อเดียวไหมไม่ใช่เนาะก็ต้องไปพบแพทย์เป็นระยะระยะด้วยนะคะอาจจะทุก3เดือน6เดือนอันนี้ก็ คือเป็นติดเชื้อไวรัสแล้วต้องไปพบแพทย์ เป็นระยะ นะคะบางคนจะชอบสับสนตรงนี้นะสองคำนี้บางคนเอามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายลูกศรแล้วก็กากบาทอันนี้คือการยับยั้งป้องกันอันที่จริงไม่ใช่นะอันนี้มันคือคนที่ติดเชื้อเนาะแล้วต้องปฏิบัติตนยังไงถัดมามันต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายลูกศรไม่มีกากบาท มาดูย่อหน้าสุดท้ายเขาบอกว่าย่อหน้าที่5เพียงแค่คุณหมั่นออกกำลังกายรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกันหมั่นตรวจเช็คสุขภาพประจำปีแค่นี้ก็สามารถห่างไกลจากไวรัสตับอักเสบบีได้แล้วคำว่าห่างไกลก็คือหมายถึงการป้องกันนั่นเองเนาะแสดงว่า3คำนี้คำว่าหมั่นออกกำลังกายกินข้าวครบ5หมู่แล้วก็รักษาสุขภาพเป็นการป้องกันนี่แหละ3คำนี้แหละค่ะถึงจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายกากบาทเนาะก็คือ หมั่นออกกำลังกาย นะคะเชื่อมมายับยั้งเนาะ ก็คือเป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง แล้วก็กินอาหารครบ5หมู่เนาะค่ะ ทานอาหาร ครบ5หมู่ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือรักษา สุขภาพ ให้ดี แค่นี้เองนะคะ สิ่งที่จะฝากไว้เนาะสุดท้ายสำหรับบทความนี้ก็คือ ข้อนี้มีจุดหลอกที่ชอบผิดกันบ่อยๆก็คือ นี่ตรงนี้เลยนะคะ คำว่าตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็งและมะเร็งเซลล์ตับในที่สุด อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นลำดับ นะแบบเกิดอันนี้ ตับอักเสบเรื้อรังก่อน แล้วก็ ตับแข็งตามมา แล้วก็มะเร็งเซลล์ตับในที่สุด อันนี้จะผิดเยอะ อีกจุดหนึ่งที่ผิดเยอะก็คือไอการ ป้องกัน ยับยั้งตรงนี้แหละคำว่างดดื่มเหล้ากับพบแพทย์เป็นระยะ ซึ่งสองคำนี้หลายคนจะ คิดว่ามันเป็นการยับยั้งป้องกันก็เอาเครื่องหมายกากบาทมาโยง แต่จริงๆคือไม่ใช่นะ หมายถึงคนที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงถัดไป ก็คือต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายลูกศรนั่นเองนะคะ จุดที่มักจะผิดพลาดก็มีแค่ตรงนี้นะคะสำหรับบทความนี้เนี่ยจริงๆน้องจะต้องเอาเลขข้อเนาะไปฝนเป็นรหัสคำตอบอีกทีนึงในตาราง ซึ่งอันนี้ พี่ขออนุญาตให้น้องๆไปดูในเฉลยละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะในหนังสือค่ะ